อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนำคณะสื่อมวลชนจากส่วนกลางลงพื้นที่ภาคใต้เพื่อเยี่ยมชมหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวในจังหวัดพังงา นายขวัญชัยวงศ์นิติกรอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้นำตัวแทนสื่อมวลชนจากส่วนกลางเดินทางลงพื้นที่จังหวัดพังงาเพื่อเยี่ยมชมหมู่บ้านโคกไครตำบลมะรุยอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาซึ่งเป็นหนึ่งใน8แห่งทั่วประเทศที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวเนื่องจากมีความเหมาะสมทั้งทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์จนเป็นแหล่งอาหารทะเลที่สำคัญในฝั่งทะเลอันดามันประกอบกับบ้านโคกไครมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่หลากหลายราษฎรมีความสามัคคีร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งในการวางแผนขับเคลื่อนหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวจนเป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติโดยมีนายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะให้การต้อนรับหมู่บ้านโคกไครเป็นแหล่งผลิตกุ้งย่างคุณภาพดีที่ได้รับการคัดสรรให้เป็นสินค้าโอท็อประดับ5ดาวต่อเนื่องกันมานานหลายปีสามารถส่งออกไปจำหน่ายในจังหวัดใกล้เคียงจนมีรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นไม่น้อยกว่าปีละ 3,600,000 บาทโอกาสนี้อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและคณะสื่อมวลชนได้เดินทางไปเยี่ยมชมการผลิตกุ้งย่างที่ศูนย์แปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารทะเลกลุ่มสตรีเพื่อการส่งเสริมอาชีพบ้านโคกไครด้วยจากนั้นคณะทั้งหมดได้เดินทางต่อไปยังจุดชมวิวเขานางหงส์ตำบลถ้ำทองหลางอำเภอทับปุดซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มีความงดงามด้วยทิวเขาสลับซับซ้อนเป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศไม่แพ้แหล่งท่องเที่ยวในต่างประเทศโดยได้รับการส่งเสริมพัฒนาปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นโดยนายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาตั้งใจที่จะปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม
กลางเที่ยงเย็นบ่ายผมนอนกันที่นี่เลย
ไม่เขาจะมานั่งดูไงว่ามุมไหนเขาสวย
อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพังงา
กลางเที่ยงเย็นบ่ายผมนอนกันที่นี่เลยนี่
ไม่เขาจะมานั่งดูไงว่ามุมไหนเขาสวย
ใช่ใช่ หนึ่งคำภาษาไทยหนึ่งคำหนึ่งโตต้นต่อไปสู่ ปฏิจังหวัดพังงา
ไม่งั้นมันจะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไม่เห็นหนึ่ง
นั่นแหละ
ครับ คุณหมอมาจากนั้นขอเขาไทยสามัญ
สอง โอ้โหสวยอ่ะ ดูได้ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ แล้วมันเริ่มเป็นไทย แต่ตอนนั้น